สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับผมขออนุญาตที่จะนำคำเทศนามาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับเชิญรับฟังได้เลยครับ หัวข้อที่ผมอยากจะแบ่งปันให้กับทุกๆท่านนะครับในวันนี้ ก็คือนิรโทษกรรม ซึ่งพวกเรารู้จักดีใช่ไหมครับว่า ตอนนี้ในบ้านเมืองของเราเนี่ยก็มีตัวอย่างนะครับในเรื่องของการนิรโทษกรรม คำว่านิระเนี่ยแปลว่า no หรือว่าไม่มีนะครับ นิรโทษก็คือว่าไม่มีโทษนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า condemnation condemnation เนี่ยก็คือการตัดสินลงโทษนะครับหรืออาจจะมีความหมายที่กว้างขึ้นก็คือว่าการสาปแช่ง นะครับคนที่ทำอะไรที่ผิดเนี่ยจะถูกสาปแช่งก็ถือว่าเป็นการลงโทษประเภทหนึ่งเหมือนกัน ฉะนั้นนะคำว่านิรโทษนะครับ ก็ตรงกันข้ามกับคำว่านิรมนนะครับคือคนที่มีมลทินนะครับเขา นิระก็คือไม่มีมลทินแล้วนะครับคนที่มีโทษ นิรโทษก็คือเขามีโทษอยู่นะครับเขามีมลทินนะครับแต่ว่าถูกยกโทษ ในวันนี้นะครับผมอยากจะ ให้ หลักการของการยกโทษนะครับที่แท้จริง ที่เราเห็นนะครับว่าการเมืองเนี่ย มันเป็นการเมืองนะครับในสมัยก่อนเนี่ยผู้ใหญ่ก็สอนว่าการเมืองนั้นก็คือเรื่องของผลประโยชน์นะครับ แล้วผมก็จำว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ นะว่าผลประโยชน์ของใครนะครับถ้าเราเล่นการเมืองเพื่อตัวเองก็หมายความว่าเพื่อประโยชน์ของตัวเอง นะครับถ้าเราเล่นการเมืองเพื่อพวกพ้องก็คือ เป็นประโยชน์ของพวกพ้อง ถ้าเราเล่นการเมืองเพื่อ พรรคพวกหรือพรรคนะครับพรรคการเมืองก็คือประโยชน์ของการเมืองแต่ถ้าเราเล่นการเมืองเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนประโยชน์ก็ตกอยู่ที่ประเทศชาติที่ประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยการเมืองที่แท้จริงนะครับมันก็ต้องประโยชน์ตกอยู่กับคนส่วนใหญ่นี่คือการเมืองที่ดีนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าเราเนี่ยจะเข้าใจความหมายที่ถูกต้องที่ดีเนี่ยนะครับเราจะต้องลอยตัวหรือยกตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปถึงความหมายคำว่านิรโทษกรรมนิรโทษที่ดีที่ถูกต้องนั้นคืออะไร นะครับอย่าไปคิดถึงใครบางคนที่เราจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยว่าเนี่ยคนคนนี้หรือพวกนี้นะครับได้รับการนิรโทษกรรมและเกิดวลีที่ว่านิรโทษกรรมสุดซอยนะครับนะก็เลยเกิดปัญหานะครับหลายปีก่อนก็เกิดแบบนี้ขึ้นมา เพราะอะไรครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเมืองผลประโยชน์ที่ ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้รับ แต่วันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของนิรโทษกรรมที่ดีที่ถูกต้อง นะครับที่ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ ผมอยากยกตัวอย่างเมื่อเช้านี้ขับรถมานะครับก็มีรายการหนึ่งนะครับ 96.5 เนี่ยพูดถึงการลงโทษโดยการประหารนะครับและผู้ที่สั่งประหารเนี่ยก็คือในหลวงรัชกาลที่ 5 แล้วกรณีเนี้ยเป็นกรณีที่ทหารนะครับธรรมดาเนี่ยนะครับเขาเอาดาบปลายปืนเนี่ยไปแทงผู้บังคับบัญชาตายนะ โทษฐานอะไรก็คือไปแทงเขาทำไมสาเหตุที่แทงเขาก็คือว่ามันไม่มีสาเหตุเพียงแต่ว่าเขาหิวนะแล้วก็ผู้บังคับบัญชาบอกว่าให้รอไปก่อนเพราะว่าในหลวงรัชกาลที่5นี่กำลังเสด็จอยู่ต้องคอยรับเสด็จนะหิว ก็แทงเลย ปรากฏว่าขึ้นศาลทหาร นะครับแล้วก็ศาลทหารเนี่ยก็พิพากษาให้ตายตกไปทำกันก็คือประหารชีวิต อันนี้คือโทษที่เขาควรจะได้รับ นะอันนี้คือโทษที่เขาเนี่ยนั่นคือความยุติธรรม นะครับแต่นิรโทษมันเกิดขึ้นมีกรณีเดียวครับก็คือความเมตตานะครับจากผู้ที่ พิพากษาจากผู้ที่กำหนดโทษนะครับว่าเขาไม่มีโทษเพราะเนื่องจากเขาเปลี่ยนแปลงกับเนื้อกับตัวที่เราเรียกว่ากลับใจเป็นคนดีมันถึงจะเกิดนิรโทษได้ ฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยทำให้ความยุติธรรมเนี่ยเกิดขึ้นแต่เมื่อเราคิดถึงเรื่องของความยุติธรรมเกิดขึ้นนะครับ เราเห็นว่าความยุติธรรมเนี่ยนะครับกับจริยธรรมเนี่ยที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องฟังว่าปกติแล้วเนี่ยกฎหมายเนี่ยนะครับต้องยุติธรรมนะฮะแต่จริยธรรมเนี่ยอยู่สูงกว่ากฎหมายจริยธรรมเนี่ยคือการต่อยอดกฎหมายขึ้นมาเพื่อที่จะให้ชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับเขาไปสู่ความดี แต่กฎหมายเนี่ยเป็นข้อห้ามไม่ทำผิดถ้าเราทำผิดกฎหมายปุ๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าเราก็ หล่นออกจากมาตรฐานหรือหลุดจากมาตรฐานตกจากมาตรฐานที่สมควรแต่ถ้าเราอยู่ในขั้นของจริยธรรมเนี่ยแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราเป็นคนที่ดีงาม ฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยทำให้วิชาชีพของเราเนี่ยเป็นวิชาชีพที่ต้องมีจรรยาบรรณหรือจริยธรรมทางวิชาชีพฉะนั้นตรงนี้ทำให้เราเห็นว่ามันเหนือกว่าความยุติธรรมความถูกต้องนะครับแต่มันเป็นความดีงามเป็นความสวยงามเป็นความบริสุทธิ์เป็นความชื่นชมยินดีเป็นความสันติสุขเป็นความภาคภูมิใจเป็นความรักเป็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ตรงนี้นี่เองเนี่ยทำให้เราเห็นว่านั่นคือมีสิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่เป็นอุดมคตินะเป็นสิ่งที่มีความสวยงามสง่างามมีเกียรติอยู่ในวิชาชีพของเรา นะครับเมื่อเรา ทำตามกฎเกณฑ์พื้นฐานก็คือกฎเกณฑ์ของความยุติธรรมนะครับบวกกับจริยธรรมขึ้นไปปุ๊บปลายไปเนี่ยเราจะเห็นว่าชีวิตของคนเนี่ยก็จะสามารถไปถึงเรียกว่า เกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ได้ ฉะนั้น เรากลับมาดูครับว่านิรโทษกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นในกรณีที่ต้องกลับใจกลับเนื้อกลับตัวถึงจะถูกต้องยุติธรรมถ้าเราไปนิรโทษกรรมกับคนที่ไม่กลับเนื้อกลับตัวนะครับการกระทำอย่างนี้ก็ไม่ยุติธรรมนะครับการกระทำนี้ยิ่งไม่มีจริยธรรมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราได้ยังไงเราเห็นว่าถ้าหากว่านักโทษนะครับยอมที่จะกลับใจ นะครับนักโทษคนนั้นเนี่ยสมควรที่จะรับการนิรโทษนะครับหากนักโทษเนี่ยเห็นเป็นคนชั่วร้ายในกมลสันดานไม่ยอมกลับใจนะครับเขาจะต้องได้รับโทษตาม ที่ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ตามกฎหมาย นั่นจะเห็นว่า คำว่ากมลสันดานเนี่ยมันมีความลึกซึ้งในเรื่องนี้คืออะไรครับคือสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของเราครั้งที่แล้วถ้าท่านจำได้พระเจ้าทอดพระเนตรมนุษย์พระองค์ดูที่ร่างภายนอกไหมไม่ใช่พระองค์ดูที่ไหนครับดูที่จิตใจข้างใน นะครับถ้าคนคนนั้นเนี่ยกลับใจกลับเนื้อกลับตัวพระเจ้าก็จะนิรโทษให้ก็คือยกโทษนั่นเองฉะนั้นตรงนี้นะครับเราจะเริ่มต้นด้วยพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับว่า เหตุฉะนั้นเนี่ยหรือเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีการลงโทษที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ นะไม่มีการลงโทษก็คือว่านิรโทษนั่นเองนะครับไม่มีการลงโทษนิรโทษกรรมเกิดกับคนที่อยู่ในพระเยซู ตรงนี้เนี่ยทำให้เราเห็นถึงว่ามันมีความยุติธรรมอยู่นะครับไม่ใช่ไม่มีความยุติธรรมนะแต่มีความยุติธรรมอยู่เพราะอะไรครับเพราะว่าการลงโทษเนี่ยนะครับคือแสดงออกว่าพระเจ้าทรงยุติธรรม นะครับในเวลาเดียวกันเนี่ยเราเห็นจริยธรรมที่อยู่ในข้อนี้ก็คือว่าเขาได้รับการนิรโทษ นะฮะเขาได้รับการนิรโทษในข้อที่2ครับว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ท่านพ้นจากกฎแห่งบาปและความตายที่นี่มี2กฎ กฎของพระวิญญาณกับกฎแห่งบาปและความตายกฎแห่งบาปและความตายคืออะไรก็คือกฎแห่งความยุติธรรมถ้าใครทำบาปเขาต้องถูกลงโทษ นะครับถ้าใครทำบาป แล้วก็ไม่กลับใจนะครับเขาจะต้องตายอันนี้คือกฎที่เกิดขึ้นแต่กฎของพระเจ้าก็คือกฎของพระวิญญาณนะครับกฎของพระวิญญาณเนี่ยก็คืออะไรกฎของพระวิญญาณเนี่ยนำมาถึงชีวิตในพระเยซูคริสต์ซึ่งข้อที่1ท่านดูดีนะข้อที่1กับข้อที่2เนี่ยมีคำว่าพระเยซูคริสต์ แสดงว่าไงแสดงว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นที่มาหรือเป็นแหล่งของการยกโทษการนิรโทษการให้อภัยสำหรับคนที่กลับใจและนี่คือความลึกซึ้งของพระคัมภีร์ตอนนี้ นะครับเมื่อเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าใจครับว่าใน หน้าถัดไปเนี่ยโดยพระองค์ทรงใช้พระบุตรของพระองค์เองมานะครับพระบุตรของพระองค์ก็คือใครครับก็คือพระเยซูนั่นเองมาเป็นเนื้อหนังที่บาป นะจริงๆแล้วเนี่ยพระเยซูเนี่ยพระองค์เสด็จมา จากสวรรค์นะครับพระองค์เนี่ยบริสุทธิ์แต่พระองค์ มารับความบาปของเราทั้งหลายทุกคนและเมื่อพระเจ้า นะครับส่งพระเยซูมาเพื่อรับความบาปของเราทั้งหลายทุกคนและเพื่อไถ่บาปคำว่าไถ่นี่คือการแลกเปลี่ยนการไถ่ถอน นะครับ ตอนนี้เราคิดถึงใช่ไหมครับเฉลยเนี่ยที่ถูกจับนะอยู่ที่อิสราเอลใช่ไหมฮะนะ เราต้อง เราจะเอาเขาออกมาเนี่ยต้องเสียค่าไถ่ นะเสียค่าไถ่นะฮามาสเนี่ยก็เรียกร้องค่าไถ่ว่าอะไรถ้าสมมติจะให้ฉันปล่อยเชลยใช่ไหมครับคุณต้องเสียค่าไถ่คืออะไรต้องส่งน้ำมันมานะเพื่อที่เราจะปั่นไฟ นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือการไถ่กันนะครับแลกเปลี่ยนกันอันนี้คือไถ่บาปก็คือไถ่จากโทษของความบาปและความตายนะพระเยซูเนี่ยพระองค์มาในโลกนี้นะครับไถ่ถอนแลกเปลี่ยนเอาชีวิตของพระองค์ไปแทน นะครับเอาไว้แทนชีวิตของเราซึ่งเราจะต้องตายแต่พระเยซูก็ยอมที่จะตายแทนนั่นคือสิ่งที่พระบุตรในเนื้อหนังจึงได้ลงโทษบาปนะครับก็คือตายแทนเพื่อความชอบธรรมของธรรมบัญญัติ จะสำเร็จในตัวเราผู้ไม่ดำเนินตามเนื้อหนังแต่ตามพระวิญญาณนะครับนั่นคือ สิ่งที่ผมอยากจะสรุปนะครับในวันนี้ นะครับประการแรกก็คือว่าเหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซู นั่นหมายความว่าเมื่อเรากลับเนื้อกลับตัวกลับใจใหม่นะครับมาหาพระเจ้าพระเจ้าจะยกโทษให้ นะครับแน่นอน ไม่มีเปลี่ยนแปลงครับนี่คือสัจธรรมความจริงที่ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ เพราะฉะนั้นเราจะได้รับการนิรโทษโดยการที่เรากลับใจ ในชีวิตของเรานะครับมีบาปเล็กบาปน้อยที่เราทำโดยไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวหรือตั้งใจทำอาจจะไม่ตั้งใจทำก็มีเราตั้งใจที่จะฝ่าฝืนกฎไหมถ้าเราตั้งใจฝ่าฝืนกฎเนี่ยเราตั้งใจผิดทำผิดแต่ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจเราพลาดไปนะครับบาปทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการละเมิดนะครับละเมิดกฎเกณฑ์ละเว้นไม่ทำสิ่งที่ดี นะครับบาปทุกอย่างจะได้รับการยกโทษให้อภัยหมดและนี่คือตัวอย่างครับว่าในพระเจ้า นะครับมีความรักที่พระเจ้า ประทานการอภัยโทษหรือนิรโทษกับชีวิตของเราเสมอๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปรู้สึกผิดหรือเราอย่าไปยึดติดกับอดีตที่เราเคยทำอะไรผิดพลาดมาก่อน นะครับผมเชื่อแน่ว่าพวกเราทุกคนเนี่ยคงจะมีอดีตที่เราเสียใจเพราะเราทำผิด นะครับแล้วความรู้สึกผิดเนี่ยมันก็ กัดกินมันก็เกาะ นะครับ ติดกับเราเสมอ เวลาที่เราพยายามจะตั้งใจทำความดีเนี่ยนะครับหรือเราจะตั้งใจกลับเนื้อกลับตัวเนี่ยมันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ฟ้องร้องเรานะครับมีบางสิ่งบางอย่างที่พูดกับเราในใจว่าดีกว่านี้ไม่ได้หรอก ฉันก็เป็นของฉันแบบเนี้ยชีวิตของฉันแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกนี่คือตัวฉันนะครับอย่าให้สิ่งเหล่านี้มันมาครอบครองใจของเรา นะครับขอให้เราเนี่ยได้หลุดออกไปจากเรื่องนี้ไปนะครับคนที่อยู่ในพระเยซูจะหลุดจากเรื่องนี้คนที่อยู่ในพระเยซูเนี่ยเขาจะไม่มีความขมขื่นภายในลึกๆที่เรียกว่ารากขมขื่นอยู่ในชีวิตของเขานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าหลายครั้งทีเดียวเนี่ยเวลาที่เรากลับใจใหม่แล้วนะเราได้รับการยกโทษให้อภัยแล้วนะการลงโทษเนี่ยนะครับเรามั่นใจว่าการลงโทษเนี่ยไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซู ครับจบไปแล้วนะครับวันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ที่พระวจนะของพระองค์ ได้ทำให้พวกข้าพเจ้าหลาย ได้รู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอทรงโปรดให้ข้าพเจ้าหลายใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพื่อที่ข้าพเจ้าหลายจะรู้จักพระองค์รักพระองค์และรับใช้พระองค์ได้อย่าง เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ ขอทรงโปรดนำพาชีวิตของข้าพเจ้าหลายในวันนี้ในการทำงาน ในการดำเนินชีวิตประจำวันและในการรับใช้พระองค์กราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
มีอะไรล้างบาปข้าได้มีแต่พระโลหิตพระเยซู มีอะไรช่วยพ้นบาปได้มีแต่พระโลหิตพระเยซู โลหิตพระคริสต์ประเสริฐซึ่งทำให้ใจขาวเลิศไม่มีอะไรเชื่อเธอ มีแต่พระโลหิตพระเยซู มีสิ่งเดียวล้างบาปข้าได้สิ่งนั้นคือโลหิตพระเยซู ขอพระองค์ทรงยกโทษให้ ยกโทษด้วยโลหิตพระเยซู โลหิตพระคริสต์ประเสริฐซึ่งทำให้ใจขาวเลิศไม่มีอะไรเชื่อเธอ มีแต่พระโลหิตพระเยซู ไม่มีทางอื่นล้างบาปได้มีแต่พระโลหิตพระเยซู คุณความดีก็ช่วยไม่ได้มีแต่พระโลหิตพระเยซู โลหิตพระคริสต์ประเสริฐซึ่งทำให้ใจขาวเลิศไม่มีอะไรเชื่อเธอ มีแต่พระโลหิตพระเยซู มีความหวังและสันติภาพเนื่องจากพระโลหิตพระเยซู เป็นคนชอบธรรมไม่มีบาปก็เพราะพระโลหิตพระเยซู โลหิตพระคริสต์ประเสริฐซึ่งทำให้ใจขาวเลิศไม่มีอะไรเชื่อเธอ มีแต่พระโลหิตพระเยซู